Ayo what's up guys ก็ต้องขอ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับในคลิปนี้นะครับก่อนที่จะไปเริ่มคลิปผมอยากจะบอกว่าอยากจะมาขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมคลิปของผมนะโดยปกติแล้วเนี่ยช่องของเรานะครับก็จะเน้นไปที่การ stream เป็นหลักว่าผมก็จะเริ่มทำคลิปมากยิ่งขึ้นแล้วซึ่งก็ไอ้เจ้าคลิปล่าสุดที่ผมได้ลงไปนะครับลงไป3วันเท่านั้นเองได้ 2,200 วิวแล้วขอบคุณมากๆเลยแล้วก็คนที่เข้ามากดไลค์นะครับเกือบ200ไลค์แล้วขอบคุณมากๆเลยนะครับส่วนคลิปนี้ก็ขอสัก200ไลค์แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่เปิดใจรับชมสิ่งใหม่ๆที่ผมจะทำและสัญญาว่าจะทำให้ดียิ่งขึ้นไปชอบไม่ชอบยังไงก็บอกผมด้วยนะครับโอเคเราไปรับชมคลิปนี้พร้อมๆกันเลยครับผม Let's go Let's go
เฮ้ยพ่อหนุ่มวันนี้เรามีสิ่งดีๆมานำเสนอด้วยนะ รู้จักนี่หรือเปล่าร้าน Easy Farm โดนหนึ่งอะบริการรับฟาร์มที่ไม่ได้แค่รับฟาร์มอย่างเดียวนะ บริการจำหน่าย ID Blox Fruits ID King Legacy ราคานี่แบบอู้หูดูสิถูกมากเลยอะแม่ทั้งนี้ยังมีบริการกดเพชร All Star กดผลปีศาจถาวรกด game pass บอกเลยว่าราคาคุ้มค่าย่อมเยาไม่ขโมยแน่นอนฝาก Easy Farm ไม่ได้อ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
ทุเรียนเกินปุยมุ้ย ผมชอบนะผมชอบกินทุเรียนมาก แต่ว่ากินบ่อยก็ไม่ดีแต่ก็ชอบเอ๊ะนั่นมันคือตัวอะไรเฮ้ย เดี๋ยว ไอ อะไรนะคุณดูตัวอะไรนะไอชื่อตัวเนี่ยชื่ออะไรนะ แมวน้ำเหรอ ปะวะ ใช่แมวน้ำปะอุ๋งอุ๋งอุ๋ง เออเนี่ย มันร้องอุ๋งอุ๋งอุ๋งด้วย
เขาอยากได้ยินด้วย
วอสหมานะหมานะอุ๋งอ่ะ เธอลองฟังดู คนดูคิดว่ามันคือตัวอะไรอ่ะ
ยอดซับเท่าไหร่แล้ว
ตอนไม่แน่ใจเหมือนกันครับที่รักดูได้ยินบ้างได้ไหมเฮ้ยดูมันน่ารักนะมันนอนให้แบบว่าเราต้องแบบนอนให้เราเกาพุงอ่ะ เกาพุงนะโอ้ลูกพุงลูกพุงลูกพุง
เธอมองอีกคนนึงได้
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย เธอทำแบบนี้ได้ยังไง
เฮ้ยดูดิ
น้องหนีเลยเธอทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยเธอทำแบบนี้ได้ยังไง
ดัดฟันแล้วไม่คุ้นเลยใช่เดี๋ยวก็คุ้นเดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชินเชื่อพี่เดี๋ยวก็ชิน ล่าสุดผมเป็นแนนโนะไปแล้วนะครับเหมือน Angry Bird เหมือนบาร์บี้โดนต่อยเหมือน กูงงมากคนดูสรรหาคำมาพูดเก่ง แอบเลยเดี๋ยวพี่จะเอาหัวมุดลงดิน
DONATE 5.02 ล้านบาท love พี love พี love พีม้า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 
บึ้ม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 เลยนูเนตแบบใหญ่เบิ้มไอ้เถ่าแถวนี้มันรวยเนาะ ไอ้เถ่าตังเหลือช่วงนี้ไม่ไปเปย์สาวละครับหรือว่า สวัสดีค่ะนางสาวฟอนนะคะสวัสดีทุกคนด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกันเลยแล้วเดี๋ยวเราจะไปสร้างโดมกันนะครับก็ โอเคเดี๋ยวมาเอาอ้าวข่อยโดนตีแล้วโอ้ไก่โอ้ขอบคุณขอบคุณโอ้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  มา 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 มาขอบคุณครับ มาโอเคคุณบิ๊ก นะฮะ พี่ฟอนตัดผมทรงอะไรทรงมอกับทรงจุก เดี๋ยว อย่างงี้ก็ได้เหรอมีร้าน KFC ด้วยใช่ครับแล้วก็เฮ้ยที่รัก
ไก่ไก่
chicken แล้วเธอรู้ไหมว่า chicken อยู่ในที่ไหน
ไหน
ที่นี่คือร้าน KFC
ลูกไก่
แต่เราขอนะทุกคนช่วยอย่าฆ่าน้องคนนี้ได้ไหม เลยครับสุดหล่อว่าไงสกาย เฮ้ยเขาเป็นไรกันอะ เอ้ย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 ดูดิเอ้ยเอาไปเอ๊ะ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 ไปไปไปเธอดูเธอเอ๊ะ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 
อีซี่ฟาร์มสนับสนุน 20 ล้านบาท อีแก่คนสวยนัดอยู่ไหมครับ
และเช่นเคยนะคะ เราจะไม่ได้มาแบบเล่นๆ วันนี้มาพบกับวง อะไรดี
วงกลม
โอเค
จัดไป
เพลงนี้ชื่อว่าเพลง Best Part
เบสพาส
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ บา อู บาอู บาอู หากเธอก็รับเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอาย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 ก็พอ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมี แค่เธอ และฉันก็ อายเหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ใช้เวลาตัดนานมากๆเลยนะก็ช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแค่คนละ1ไลค์เท่านั้นแล้วผมจะทำต่อไปให้ดีที่สุดนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมจบมากใครดูจบอย่าลืมเม้นบอกผมด้วยนะครับโอ้พวกคุณสุดยอดมากขอบคุณมากๆครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามีเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายขอให้มีความสุขมากๆครับทุกคน